สวัสดีครับชาวเน็ตยินดีต้อนรับสู่ channel สาระเนนะครับวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการคืนเงินเวลาเราซื้อของใน Shopee แล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นของปลอมนะครับไปดูกัน ขอเล่าที่มากันนิดนึงนะครับว่าทำไมผมถึงซื้อของแล้วโดนของปลอมก็คือผมอยากได้รองเท้าแบรนด์หนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูร้านร้านหนึ่งซึ่งมันไม่ได้มีสัญลักษณ์ MALL นะครับแต่ว่าร้านเขาเนี่ยมีคนติดตามหลักหมื่นแล้วก็มีคนมารีวิวสินค้าเขาเยอะมากเลยครับหลายร้อยครั้งพร้อมกับรูปสินค้าของเขาเนี่ยก็ระบุว่าเป็น Official Store ด้วยนะครับซึ่งมันก็หมายความว่าเป็นของแท้ครับแล้วก็ดู location ร้านเขาก็อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ตอนที่ผมกำลังจะกดซื้อเนี่ยร้านเขากำลัง flash sale เราเลยเห็นราคาที่มันถูกแล้วเราไม่ได้เอะใจนะครับแต่จุดที่ผมเริ่มมาเอะใจก็คือ2วันผ่านไปแล้วเนี่ยทำไมของยังไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็เลยเข้าไปดูก็พบว่าของเนี่ยมันยังอยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับพอผมเห็นแบบนี้ผมก็นึกถึงตลาดโรงเกลือกับของที่นำเข้ามาจากประเทศกัมพูชานะครับไม่ได้หมายความว่าตลาดโรงเกลือขายแต่ของปลอมนะครับแต่ว่าโอกาสเจอมันสูงแล้วผมก็ไป search เน็ตปรากฏว่ารองเท้ายี่ห้อที่ผมต้องการซื้อเนี่ยเขาประกาศเลยครับว่าจะไม่ขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าโอกาสที่จะเป็นของปลอมเนี่ยสูงมากๆจริงๆผมเลยตัดสินใจแชทหาร้านนะครับว่าขอคืนสินค้าเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นของจริงทางร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นของแท้ขอให้มั่นใจซึ่งตรงนี้จริงๆมันจะมีประเด็นทางกฎหมายอาญานะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งใครสนใจสามารถกดเพื่อไปดูได้นอกจากจะแจ้งว่าคืนครับผมก็ยังแจ้งว่าผมยังไม่ได้เปิดกล่องใดๆนะครับแล้วก็เก็บหลักฐานแชทที่คุยกับทางร้านไว้ทีนี้มันมีวิธีกดในระบบต่อไปยังไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับผู้ชมที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ Channel สาระเนก็จะสรุปกฎหมายที่อยู่ใกล้ตัวให้เข้าใจอย่างง่ายๆภายในไม่กี่นาทีสามารถกด subscribe ที่ปุ่มมุมขวาล่างได้เลยครับคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปแน่นอน ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเมนูรวมของที่ต้องจัดส่งให้เราอะครับให้เลื่อนไปที่ชิ้นที่มีปัญหาของเรานะครับแล้วก็เลือกกดคืนเงินสินค้าอันนี้ผมขอเตือนเลยนะครับว่าห้ามกดรับสินค้าเด็ดขาดอันนี้มันจะมีประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายทางแพ่งซึ่งผมก็ทำคลิปแยกไว้อีกใครอยากไปดูสามารถไปดูได้เลยนะครับเพราะเรากดปุ่มขอคืนสินค้าเนี่ยต้องมากดปุ่มต่ออีกชั้นหนึ่งก็คือขอคืนเงินและคืนสินค้านะครับซึ่งจริงๆมันก็จะกำหนดด้วยนะว่าเรามีสิทธิ์ทำได้ถึงภายในวันที่เท่าไหร่ให้กดคล้ายๆลูกศรที่กระพริบกระพริบอยู่นะครับแล้วเราเลือกกดเปลี่ยนใจอันนี้คือวิธีที่ผมส่วนตัวทำแล้วได้รับเงินคืนนะครับก็คือกดคำว่าเปลี่ยนใจแต่ต้องบอกว่าวิธีการกดเปลี่ยนใจเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขสำคัญอันนึงคือสินค้าต้องไม่ถูกเปิดใช้เท่านั้นนะครับซึ่งโชคดีรอบนี้ผมได้กล่องมาผมก็ไม่เปิดใช้ใดๆเลยพอกดเข้ามาแล้วครับมันจะมีอยู่2จุดที่เราจะต้องให้ข้อมูลกับทาง Shopee นะครับด้านบนครับเป็นเรื่องรายละเอียดต่างๆผมจะอธิบายไปเลยว่า1ผมต้องการซื้อของจริง2ภาพสินค้าก็แจ้งว่าเป็นของจริง3ยี่ห้อนี้ไม่มีวางขายออนไลน์4ร้านยินดีคืนเงินต้องบอกก่อนว่าทางร้านเนี่ยตอนผมแชทไปเขาก็ยินดีที่จะคืนเงินถัดมาการอัพรูปภาพและวิดีโอครับก็1ก็ให้อัพรูปกล่องสินค้าที่เราได้รับนะโดยให้เห็นใบปะหน้าพัสดุด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นสินค้าของเราจริงๆอันที่2ก็อัพใบปะหน้าพัสดุแบบใกล้หน่อยเพื่อให้อ่านง่ายอันที่3ผมอัพรูปที่แชทคุยกับร้านค้าครับต่อมาผมก็อัพรูปที่เป็นสินค้าที่ส่งจากอรัญประเทศเพื่อให้เห็น ว่ามันมีโอกาสเฉยๆนะไม่ได้กล่าวหาว่าตลาดโรงเกลือจะเป็นของปลอมอะไรนะครับผมอัพรูปภาพโฆษณาของทางร้านที่ระบุว่าเป็น Official Store เพื่อให้เห็นว่าทางร้านมีการเคลมว่าเป็นของแท้แล้วผมเข้าใจผิดส่วนวิดีโอเนี่ยผมอัพวิดีโอแบบละเอียดเลยว่ากล่องอ่ะยังไม่ได้ถูกเปิดจริงๆโดยถ่ายสกอตเทปและมุมทุกมุมของกล่องนะครับทั้งด้านบนด้านข้างด้านล่างให้เห็นจริงๆว่าไม่ได้ถูกแกะเลยหลังจากนั้นครับเราจะเข้าสู่รายละเอียดการให้ Messenger มารับของเราประเด็นตรงนี้ครับผมเข้าใจว่ามันมีอยู่3วิธีการก็คือส่งไปรษณีย์เองแบบนี้เราต้องเสียเงินเองแบบที่2คือวิธีที่ผมใช้คือนัดให้คนมารับซึ่งมันฟรีนะครับและอย่างที่3คือเราอะนำพัสดุไปส่งที่จุดนัดรับซึ่งก็ฟรีเหมือนกันทีนี้ผมจะแชร์วิธีที่นัดให้คนมารับนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงก่อนอธิบายเรื่องข้อดีข้อเสียของวิธีการส่งที่ผมเลือกใช้นะครับก็มุมขวาล่างครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเมนูที่ชื่อว่าดาวน์โหลดเนี่ยเราต้องกดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นใบปะหน้าสำหรับแปะกล่องพัสดุในการส่งคืนรอบนี้เนี่ยผู้ส่งก็จะเป็นเราเองและผู้รับก็คือเจ้าของร้านที่เราไปซื้อของเขาเองนะครับจุดนี้แหละครับที่ทำให้ผมเห็นว่าสินค้านี้มันมาจากตลาดโรงเกลือนะครับเพราะว่ามันจะเขียนเลยว่าผู้รับเป็นใครแล้วก็คนรับเนี่ยครับชื่อเขาไม่ใช่คนไทยครับเป็นชาวต่างชาติเลยแล้วตอนที่ผมแชทคุยกับเขาอะภาษาเขาก็แปลกๆเหมือนเขาใช้โปรแกรมในการแปลภาษาเขาเป็นไทยครับผมเลยยิ่งค่อนข้างไม่สบายใจเท่าไหร่พอเรากดปุ่มดาวน์โหลดมันจะขึ้นใบปะหน้าขึ้นมาซึ่งด้านบนเนี่ยผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับเพราะมันมีข้อมูลส่วนบุคคลเยอะมากแต่เอาเป็นว่าท่อนล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่ผมโชว์อยู่เป็นส่วนที่เราต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานซึ่งที่ผมวงกลมสีแดงๆไว้คือจุดสำคัญนะครับมันจะเป็นจุดที่ต้องให้พนักงานที่เป็น Messenger มารับสินค้าเราอ่ะเขาเซ็นแล้วก็ระบุวันที่เขารับสินค้านะครับพอ Messenger มารับเสร็จแล้วเนี่ยครับเราย้อนกลับไปที่หน้าหลักจะเห็นเมนูนี้ขึ้นมาครับก็คือเมนูขอคืนเงินมันก็จะเป็นรายละเอียดสินค้าที่เราคืนเงินทันทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าแค่ไม่เกิน 2-3 วันนะครับมันจะขึ้นว่าคืนเงินสำเร็จแต่ว่ายอดเงินเนี่ยผมจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ยังไม่เห็นนะครับว่ามันคืนเงินสำเร็จในบัตรเครดิตหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าล่าสุดผมชำระบัตรเครดิตก็เห็นนะครับว่ายอดนี้มีการคืนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทีนี้มาแชร์ปัญหาที่ผมเจอกับวิธีการให้ Messenger มารับของนะครับอย่างแรกคือ Messenger เขาไม่บอกล่วงหน้าเลยว่าเขาจะเข้ามารับเมื่อไหร่บอกแค่ว่าจะมารับภายในวันนั้นปรากฏว่าตอนเช้าผมไปทำธุระอยู่ไงเขาก็โทรมาว่าเขาใกล้ถึงแล้วมันก็ทำให้ผมต้องรีบกลับมาที่คอนโดของผมนะครับแต่พอผมกลับมา Messenger กลับบอกว่าให้ผมหยิบไปวางตรงโต๊ะหลังคอนโดผมคือ Messenger เขามาบ่อยแล้วล่ะเขาก็ให้หยิบไปวางคือเขาไม่ได้มาถึงจริงไงครับแต่มาเร่งเราผมก็ยังโชคดีที่รปภคอนโดเขาช่วยในการดูแลของแล้วรปภผมก็ดีครับเขาก็เอาตัวหลักฐานให้ Messenger เซ็นแทนผมด้วยยังไงคนดูต้องเลือกวิธีการส่งคืนสินค้าที่เหมาะสมกับบ้านตัวเองหรือคอนโดหรือว่าไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับแต่ละอันมันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันใครใช้วิธีอื่นแล้วเจอปัญหาก็มาแชร์กันที่คอมเมนต์ได้นะครับก็จบกันไปนะครับวิธีการคืนเงินใน Shopee เวลาเราตั้งใจจะซื้อของจริงแต่โดนของปลอมคือต้องบอกว่าการโดนหลอกขายของปลอมเนี่ยจริงๆมันมีผลทางกฎหมายด้วยนะมันมีทั้งทางแพ่งและอาญาใครที่สนใจจะดูคลิปผลทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ในทางแพ่งและทางอาญาสามารถกดคลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยครับขอบคุณมากครับ